สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะคะอ่า เดี๋ยวจะพา ทุกท่านนะคะ ไปดูน้องแอนนะคะ ทุกท่านคะ หลังจากที่นอน บ้านใหม่นะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ทุกท่านค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตก <laughs> น้องแอนก็นอนในบ้านนะคะ ไม่ได้นอนตากฝนนะคะ น้องแอนอุ้ย ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ทุกท่านคะ อ่าน้องแอนสวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องแอน นอนหลับฝันดีไหม อุ้ยดูจากสีหน้าสีตาน้องแอนนะคะ ทุกท่านคะสดชื่นมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้คุณตาก็ตื่นแต่เช้านะคะ เก็บกวาดทำความสะอาด เก็บ เศษขยะนะคะโอ้สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ไหน ฝันยังไงบ้างน้องแอนบอกหน่อยเร็ว <laughs> น้องแอนน้องแอนฝันได้เลขอะไรบ้างบอกหน่อยเร็ว นอนบ้านใหม่เมื่อคืน โอ้ยหูกลางหูกลาง <laughs> สวัสดีค่ะคุณตาทำอะไรคะนั่น
สวัสดีครับ คุณเอา เงากล้วยออกไปปลูกน้องแอนมันดึง
อ๋อ อ๋อน้องแอนดึง
มันอยู่ริม
อ๋ออยู่อยู่อยู่
อยู่ชิดเกินเลยขุดออกไปปลูกที่อื่น
อยู่อ๋อ อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้น้องแอนเกินก็เลยขุดออก
เมื่อคืนน้องแอนหลับโอ้ ครับ หลับ สองครั้ง เพราะว่าไม่ไม่ได้เคยนอน เพิ่งมาได้ อยู่ร่ม รู้สึกว่า
หน้าตาสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะ
หน้าตาสดชื่น
ทุกท่านคะดูนะคะ โอ้
ไม่เคยได้รับได้นอนอยู่ในร่มแบบนี้เนาะ
อ๋อเมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะคะ
เพิ่ง เมื่อคืน
ทุกท่านค่ะ
ดูรอยนอน นอนสองครั้ง
อ๋อเมื่อคืนนอนสองรอบเลยเหรอ
นอนสองรอบสามทุ่มครั้งห้นึ่งแล้วก็ลุก
โอ
กิน ประมาณหกทุ่ม นอนอีก
อืม
ลุกตีสาม
โอ้ดูนะคะ ทุกท่านค่ะตะโก้วะตะโก้วะ
ให้นั่งนั่งขา
โอ้มีหยอกด้วยนะคะ
นั่งขา
ทุกท่านค่ะ
นี่จ้ะ
อ่าคุณตาต้องจับหางไว้นะคะ
ดูลุก
ไม่งั้นจะเอาหางนะคะ มากอดคอคุณตานะคะ ทุกท่านค่ะ อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ สาวไส้ใหญ่นะคะ <laughs> โอ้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 นั่น
เออ
<laughs> มียกขาหลังด้วยนะคะ เอ้ยคุณตาหนูอยากเล่นกับคุณตาค่ะ
นอนสองข้าง พลิกข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายขั้นแรกนอนข้างขวา แล้วมาพลิกข้างซ้ายอีก
อืม
นอนสองรอบเยอะ ไปกินอย่างเดียว
<laughs> กินอย่างเดียวเลย
ไอ้ต้นกล้วยนี่ วันนี้กินต้นกล้วยก่อน
เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนตอนเช้า บนสูง สูงก่อนบนสูง เสียงดังๆเลย ลอยมันเอาที่โบเลยเนี่ย มันจะเห็น เอ๊ะ เออ ดี
อารมณ์ดีนะคะทุกท่านค่ะน้องแอนตื่นเช้ามาอารมณ์ดี นอนหลับเต็มอิ่มนะคะหน้าตาสดชื่นสดใสมากเลยนะคะทุกท่านค่ะเออ ก็คุณตาก็นะคะได้ไปตัด ต้นกล้วยนะคะมาให้น้องแอนได้กิน ช่วงเช้านะคะทุกท่านค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะกินต้นกล้วยบ้างกินต้นไม้บ้างกินอ้อยกินหญ้าบ้างนะคะทุกท่านค่ะก็สับเปลี่ยนกันไปนะคะ คุณตาก็ ทำการขุดนะคะ กล้วยย้ายกล้วยนะคะไปปลูกที่อื่นนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าเนื่องจากตรงนั้นก็อยู่ใกล้ อยู่ติด โรงช้างน้องแอนเกินนะคะทุกท่านค่ะน้องแอนก็ดึงนะคะ ดึงมา กินนะคะทุกท่านค่ะคุณตาก็ ขุดออกไปปลูกที่อื่นนะคะ อ่าอะไรสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็มา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ